รู้ก่อนซื้อสัปดาห์นี้ ผมขอเจาะงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง เขย่าวงการทีวีกันเลย โซนี่ครับ ปีนี้ Sony TV จัด line up ใหม่เอี่ยมหมดเลยนะฮะ มีหลากหลายรุ่นด้วยกัน และที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะอัปเดตอะไรบ้างทั้งในส่วน Minor Change และ Major Change ตอนนี้เนี่ยของยังไม่มานะฮะ แม่ก็เพิ่งเปิดตัวไปเอง เดี๋ยวให้ไปดูรูปและรหัสกันก่อน First impression กันก่อนนะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของรหัส ปีนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ในการไล่เรียงตัวอักษรตามลำดับภาษาอังกฤษ ไล่มาจากตัว H ตัว J เมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด และปีนี้ครับ K นั่นเอง นอกจากรหัสใหม่แล้ว นี่คุณผู้ชมดูสิ ภาพสกรีนปีนี้นะ เขาเป็นแบบแร่ธาตุเป็นผลึกธาตุเลยสวยงดงามเลยทีเดียว มาดูฟีเจอร์คร่าวๆกันก่อนนะว่าปีนี้เนี่ยเขาให้อะไรเพิ่มมาจะเหมือนหรือจะต่างจากปีที่แล้วอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ระบบปฏิบัติการปีนี้เป็น Google TV เช่นเคยนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยเขามีการพลิกโฉมนะจากเดิมที่เป็น Android TV เนี่ยเป็น Google TV แล้ว ปีนี้ก็ยังคงคอนเซปต์คงความหลากหลายอยู่อ่าได้แอปมากขึ้น ดูหนังได้จุใจมากยิ่งขึ้น ส่วนสีสันนะฮะก็มาพร้อมกับ Triluminos Pro นะครับ เป็น Pro Version เช่นเคยก็คือได้สีสันที่สวยงามและมีรูปทรง เรื่องของชิปประมวลผลถ้าเป็น entry level จนถึงประมาณปานกลาง mid range เนี่ย อย่างเช่น แปดสิบ เค แปดสิบห้า เค ก็จะใช้ชิป เอ็กซ์ วัน ส่วน เก้าสิบ เค ขึ้นไปใช้โปรเซสเซอร์ เอ็กซ์ อาร์ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนปีที่ผ่านมา ส่วน แอล อี ดี Backlight แสงที่อยู่ข้างหลังจอ ถ้าเป็นรุ่น เก้าสิบ เค ขึ้นไปก็จะเป็นแบบ Full Array ในส่วนของการเล่นเกมครับ ถ้าเป็นรุ่น แปดสิบห้า เค ขึ้นไป อัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนรุ่น แปดสิบ เค ก็จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนรุ่น แปดสิบ เจ ปีที่ผ่านมา คราวนี้มาเจาะเรื่องอุปกรณ์กันบ้างดีกว่า ฮาร์ดแวร์นะครับ รีโมทเขามีรีโมทแบบใหม่แล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูภาพเลย รีโมทแบบนี้นะฮะ ปุ่มน้อยจาก สี่สิบเก้า ปุ่มเนี่ยเขาบอกเหลือเพียง ยี่สิบห้า ปุ่ม ก็จะมีมาให้เลยในชุดนะฮะ ตั้งแต่ทีวีรุ่น X เก้าสิบ เค X เก้าสิบห้า เค ไปจนถึง Z เก้า เค นั่นเอง มาพร้อมกับฟังก์ชัน Remote Finder คุณผู้ชมถ้าท่านใดหารีโมทไม่เจอ ก็สามารถถามเจ้าทีวีได้นะ ถ้าสังเกตด้านล่างนะครับ เยื้องมาทางซ้ายเนี่ยก็จะเห็นปุ่ม Bravia Core ปุ่มนี้เนี่ยก็คล้ายเป็นปุ่มดูหนังนะ เรามี Netflix มี YouTube แล้วใช่ไหม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับแอปดูหนังจาก Sony ซึ่งสามารถเก็บหนังได้สูงสุดถึง สิบ เรื่องนะครับ และมีบริการให้ฟรี สอง ปีสำหรับซื้อทีวีรุ่นที่ร่วมรายการไปนั่นเอง อีกจุดหนึ่งเลยอ่ะ อุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเป็นแกดเจิตดีกว่าคุณผู้ชม Bravia Cam เป็นกล้องของ Bravia เอ๊ะ เขาจะเอากล้องไปทำอะไร จะเอากล้องไปทำเว็บแคมปกติหรือเปล่า เป็นวิดีโอคอลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทาง Sony บอกว่าเขาทำได้มากกว่านั้นครับ กล้องตัวนี้เหนือกว่าเว็บแคมหรือวิดีโอแชททั่วๆไปนะครับ นอกจากพูดคุยกันได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถไม่ว่าจะเป็น gesture control ปรับทุกอย่างจากท่าทาง เช่นเปลี่ยนช่องเพิ่มลดเสียงต่างๆ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถกะระยะให้ภาพและเสียงเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าลักษณะการนั่งตำแหน่งการนั่งลักษณะห้องของคุณแตกต่างกันออกไปใช่ไหมฮะ กล้องตัวนี้จะจับตำแหน่งต่างๆ และปล่อยเสียงปล่อยภาพไปให้สมบูรณ์เหมาะสมที่สุด นอกจากนั้นเรายังสามารถตั้งให้เขาแจ้งเตือนได้ ถ้าเราเข้าไปใกล้หน้าจอจนเกินไป ในยามที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ใครที่ไม่ได้ดูทีวีเผลอเดินออกไปอ่ะบางทีไปนานๆใช่ไหมก็ตัวนี้ช่วยคุณได้ในการประหยัดไฟ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวมากเลยสำหรับปีนี้ แต่แต่แต่เรื่องนึงเลยนะที่ผมสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยเรื่อง privacy อ่า เรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ย ต่างชาติเนี่ยเขาโอ้โห ถือว่าซีเรียสนะเรื่องนี้แบบมีภาพมาจับกล้องมาจับคุณตลอดเวลาจะทำอย่างไรดีทาง Sony เนี่ยเขาการันตีมานะฮะว่าไม่มีการเก็บบันทึกไปใน Drive กลางอ่าไปในศูนย์กลางของทาง Sony แต่อย่างใด และอีกอย่างเนี่ยคุณก็สามารถที่จะลบข้อมูลต่างๆได้ทุกเมื่อนั่นเอง พูดถึงเรื่องฟีเจอร์ต่างๆไปหมดแล้วอันนั้นเป็น basic น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ คราวนี้อ่ะมาดูดีกว่าจานหลักเลยสองอย่างหลักๆนะฮะที่น่าจับตามองมากในปีนี้ อย่างแรกเป็นในส่วนของจอที่ไม่ใช่ OLED ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Premium แอล ซี ดี ถ้า Premium ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น แอล ซี ดี แบบ Local Dimming สามารถ dim แสงได้ตามจุดๆต่างๆ ละเอียดยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ปีนี้ไม่ใช่แค่ Local อย่างเดียวแล้วนะฮะ เขามาพร้อมกับหลอด Mini LED Mini LED เป็นหลอดเล็กนะครับ เล็กยิ่งกว่าหลอด แอล อี ดี ทั่วๆไป ขนาดของหลอดเนี่ยเขาบอกว่าเล็กกว่าขนาดของหลอด แอล อี ดี ทั่วๆไปถึง หนึ่งร้อย เท่าครับ โอ้โห ก็จะเล็กไซส์แค่ไหนเนี่ยเขายังไม่ได้ระบุนะ แต่ว่า โอ้โห ร้อยกว่าเท่าเนี่ยก็ถือว่าละเอียดมากเลยทีเดียว ทำให้เปิดภาพสว่างและหรี่แสงเนี่ยได้ค่อนข้างละเอียดยิ่งขึ้น พูดง่ายๆคือหลอดเล็กลง คอนทราสต์ต่างๆเนี่ยก็ทำได้แม่นยำยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ็กซ์ อาร์ Backlight Master Drive นะฮะ ก็คือช่วยในการควบคุมไม่ให้ภาพนั้นฟุ้งนั่นเอง บางทีดูแล้วเนี่ยมันจะเบลอๆมีแสงแบบว่าแลบออกมาใช่ไหม ผลที่ออกมาก็คือภาพเนี่ยมีความสว่างยิ่งขึ้น และในสิ่งที่มืดก็มืดได้สนิทยิ่งกว่า เท่าที่เคยได้ยินเนี่ยแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ เคยมีรุ่นคล้ายๆแบบนี้เป็น Mini LED มาแล้วอย่าง LG เป็นต้น โดย Mini LED ของทาง Sony ปีนี้ก็จะใช้ชิปประมวลผล เอ็กซ์ อาร์ Processor มีความอัจฉริยะเหมือนกับมนุษย์มองเห็น คนเรามองเห็นภาพยังไงทีวีก็จะคอยประมวลผลให้ใกล้เคียงเป็นธรรมชาติมากที่สุด คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีทีวีรุ่นไหนบ้างที่มีเทคโนโลยี Mini LED รุ่นแรกเลยนะครับ เป็น Master Series ก็คือ Z เก้า เค Mini LED แปด เค ที วี โอ้โห ทีวีคมชัดระดับ แปด เค ซึ่งสามารถนะฮะ อัพภาพที่ไม่ใช่เป็น แปด เค เนี่ย อัพสเกล อย่างเช่นภาพ สี่ เค เนี่ย ให้เป็น แปด เค ได้มาพร้อมกับขนาดไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า นิ้วและ แปดสิบห้า นิ้ว มาพร้อมกับ Bravia Cam ด้วย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ X เก้าสิบห้า เค ก็เป็นรุ่นต่อยอดมาจาก X เก้าสิบห้า เจ ปีที่ผ่านมานี่เอง เป็นทีวี Mini LED เช่นกันแต่ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ เค ตัวจอมีขนาดตั้งแต่ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า นิ้ว โอ้โห นี่ถือว่า Master Series ของเขานะครับ รวมไปถึง X เก้าสิบห้า เค เนี่ย ขนาดเนี่ยนะใหญ่มากคราวนี้มาฝั่งที่สองนะฮะ ก็คือในส่วนของทีวี OLED OLED เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของวงการภาพทีวีณปัจจุบันแล้วก็ว่าได้ ปิดแสงไม่ใช่แค่ดิบนะครับ ปิดได้ดับดำมืดสนิทเลย แล้วก็สว่างจ้า เท้าความไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนนะฮะ ทาง Samsung เนี่ยนะ เป็นเจ้าแรกๆเลยที่นำ OLED เนี่ยออกมาสู่ท้องตลาดแบบ commercial แต่ว่าระยะหลังจะสังเกตเห็นได้ว่าหลากหลายแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็น LG ไม่ว่าจะเป็น Sony นะ ก็มี OLED ผุดออกมาเยอะมากทุกปีเลย ทาง Samsung เนี่ยเขาก็หันไปทำทีวี QLED แทนนะฮะ โดยใช้ Quantum Dot อนุภาคควอนตัมเล็กมากๆ เวลาแสงเนี่ยมากระทบแล้วเนี่ยก็จะเกิดการเขาเรียกว่าทำให้ภาพเนี่ยมันสดสมจริงสว่างไสวยิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่าทาง Samsung เนี่ยเขามีทางมี way ของเขาละว่าจะเป็นแนวพรีเมียม แอล ซี ดี นะโดยใช้ Quantum Dot มาช่วย ทีนี้ทาง Sony ปีนี้เนี่ยไม่รู้นึกยังไงนะฮะ อาจจะ mix and match ก็ว่าได้นะฮะ ขอใช้ชิ้นส่วน ขอใช้ know how เทคโนโลยี Quantum Dot เนี่ยนะ จากทาง Samsung เนี่ยมาใช้กับจอ OLED ของทาง Sony โดยใช้ชื่อว่า QD-OLED นั่นเอง โอ้โห นี่เป็นฟิวชั่นกันเลยนะคุณผู้ชม อย่างที่บอก Mix and Match การรวมกันของ สอง เทคโนโลยีนี้ได้อะไรบ้าง หนึ่งละได้ในเรื่องของ Contrast นะครับ ก็เป็นจอ OLED คือเป็นที่สุดแล้วอะณปัจจุบัน สอง ก็คือได้ในเรื่องของความสดตามแบบฉบับของ Quantum Dot นะฮะ แต่ทาง Sony ก็นำชิ้นส่วน Quantum Dot จากทาง Samsung มาใช้แค่ในกรณีนี้นะฮะ ในรุ่นนี้เท่านั้น ส่วนรุ่นอื่นๆก็ยังมีการอุดหนุนชิ้นส่วนจอจากทาง LG อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ Keep Connection เป็นพันธมิตรกันไว้ จุดสังเกตก็คือปกติแล้วเนี่ยจอระดับท็อปๆอย่าง OLED นะ ถ้าเป็นเทคโนโลยีพิเศษเทคโนโลยีใหม่ๆ ส่วนใหญ่แล้วนะ แบรนด์ทีวีเนี่ยเขาก็จะมีการแบบนำเสนอนะ มีภาพกราฟิกต่างๆว่า เอ๊ะทำงานยังไงระบบนี้มันได้แสงได้สียังไงบ้าง แต่ใน วี ที อาร์ ในคลิปเปิดตัวเนี่ยก็ยังเป็นแบบทั่วๆไปนะฮะว่าระบบเสียง X Balance ระบบภาพ เอ็กซ์ อาร์ ต่างๆเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นที่สังเกตนะว่า เอ๊ะเขาอาจจะไม่ได้อยากโปรโมทในส่วนของเทคโนโลยีจากทาง Samsung ซึ่งก็เป็นคู่แข่งของเขาเหมือนกัน ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าทาง Sony จะมีการโปรโมทหรืออธิบายเทคโนโลยีนี้อย่างไรบ้าง แต่คร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการยิงแสง backlight ที่เป็นสีน้ำเงินเพิ่มเติมขึ้นมา ปล่อยมาเพื่อกระทบกับ คิว ดี Layer หรือ Layer ของประจุ Quantum Dot นั่นเอง มาดูจอกันดีกว่าว่ารุ่นที่รองรับคือรุ่นไหน นี่ครับ Master Series ต่อยอดจาก เอ เก้าสิบ เจ OLED รุ่นท็อปเมื่อปีที่แล้วนะฮะ เป็น A เก้าสิบห้า เค รุ่นนี้เลย QD-OLED โฟร์ เค TV มาพร้อมกับขนาด ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นิ้ว ซึ่งก็มี Bravia Cam แถมมาเป็น bundle set เลย สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะคือด้านหลังครับนี่เดี๋ยวให้ดูภาพกันหน่อยนะ เป็นที่เก็บสายเคเบิลแบบ built-in เลยนะครับ เก็บได้แบบเนียนกริบเนียนตามาก ส่วน OLED ปกติก็ยังมีเช่นกันนะครับ จะเป็น A เก้าสิบ เค และ A แปดสิบ เค นั่นเอง แต่ก็จะไม่ได้มีเทคโนโลยี คิว ดี หรือ Quantum Dot มา โดยถ้าเป็น A แปดสิบ เค นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาด สี่สิบสอง และ สี่สิบแปด นิ้ว โอ้โห สี่สิบสอง เนี่ยเหมือนขนาดที่เอาไว้เล่นเกมได้เลยนะ หน้าจอคอมยังไงอย่างนั้นเลย ส่วน A เก้าสิบ เค ก็จะมาพร้อมกับ ห้าสิบห้า หกสิบห้า และ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าทั้งรุ่นและขนาดที่จะเข้าเมืองไทยเนี่ยจะมาเมื่อไหร่และจะมาแบบไซส์ไหนกันบ้าง ส่วนรายละเอียดทั่วๆไปยังไม่พูดถึงราคานะ ตอนนี้ทาง Sony เนี่ยได้อัพขึ้นใน Website อย่างเป็นทางการ โซนี่ ดอท คอม ของเขาแล้ว เอาเป็นว่าถ้าของมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งสเปค ทั้งราคาแบบจัดเต็มกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม สนใจเทคโนโลยีไหนใน สอง Major Change หลักๆ ปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mini LED หรือจะเป็นในส่วนของ OLED นะที่ใช้ Quantum Dot ชอบแบบไหนเม้นมาบอกกันได้นะครับ ก่อนจากกันขอปิดท้ายด้วยคลิปเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดจาก Sony งานนี้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทีวีนะฮะ ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เป็นรถยนต์ครับคุณผู้ชม Vision S ศูนย์สอง นั่นเอง อ่า ก็เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากรุ่นแรก เป็นรถ สาม ตอนที่ผสานนะฮะ หลายๆอย่าง หลายๆคอนเซ็ปต์เข้าไว้ด้วยกัน ก็คือในส่วนของ Safety อย่างแรกเลยความปลอดภัย Adaptability การที่ใช้งานได้หลากหลาย และในเรื่องของ Entertainment ความมันความสนุกสนาน ซึ่งก็ไม่แน่นะฮะ Sony บอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่คอนเซปต์แล้ว เพราะเขาเตรียมเปิดบริษัทรถนะฮะในเครือ ชื่อว่า Sony Mobility ภายในไตรมาส สอง ของปีนี้ อ้าว ไหนว่างั้นล่ะครับ แหมตอนนี้ผมไปเจอเว็บหนึ่งครับ ชื่อ Flat Panels เอช ดี นะฮะ เขาบอกว่าไปงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว เห็นว่ามีการจัดแสดงจอ QD-OLED จากทาง Samsung ซะงั้น ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนการจัดแสดงเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจอทีวีที่ใช้ในบ้านจริงๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะมองได้สองด้านนะครับ ว่าในแง่แรกอาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ก็ได้สำหรับวงการ OLED ในปัจจุบันว่าควรจะมีการ include ในส่วนของ Quantum Dot เข้าไปด้วย แต่ในอีกแง่หนึ่งก็แน่นอนล่ะครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด Samsung อาจจะก้าวเข้ามาในตลาด OLED ปัจจุบัน ซึ่งมี Sony และ LG เป็นผู้ครองตลาดรายใหญ่อยู่นั่นเอง